สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำหน่อยนะคะ วันนี้วันที่ 18 มีนาคมนะคะ เริ่มที่ Time Frame Daily นะคะ หลังจากเมื่อวานราคาทองคำปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงตามที่เราคาดการแนวโน้มไว้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ราคาทองคำสวิงแรงมากเลยนะทุกคนขึ้นลงเร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นใครเทรดอยู่นะ ให้ระวังเรื่องการออกหลอตนะคะ ให้ออกหลอตน้อยๆนะคะ เพราะว่าแบบขึ้นลงเร็วมากแล้วแบบถ้าเราออกหลอตเยอะเกินไป เดี๋ยวจะ ไม่ทันนะคะ ตอนนี้ติดอยู่ที่ resistance ที่ 1556.96 เหมือนเดิมนะคะ และตอนนี้ย่อตัวกลับลงมาค่อนข้างแรงแล้วเหมือนกันนะคะ แต่แนวโน้มของ D1 นะคะ ก็คือตอนนี้สัญญาณ Blue Dot เดิมยังมี เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นก็ยังมีนะคะ นี่คือแนวโน้มระยะยาว เพราะว่าตอนนี้สัญญาณเทรนด์ฟื้นกลับมาอยู่ฝั่งขาขึ้นเหมือนเดิมนะคะ แต่สัญญาณเทรนด์ CCI บอกว่าตอนนี้แรงขึ้นมันยังน้อยอยู่ แล้วก็แรงลงมันพักตัวนะคะ เพราะฉะนั้นไปเช็คที่ Time Frame เล็กอย่าง S4 ก่อนนะ Time Frame S4 เมื่อวานขึ้นไปติดอยู่แถวแถว resistance 1556.96 กับ resistance ที่ 1553.88 นะคะ ยังไม่ผ่าน แล้ววันนี้เกิดสัญญาณ red dot แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะกดดันให้ราคาย่อลงมา ซึ่งย่อลงมาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ แล้วก็เมื่อช่วงเที่ยงก็ย่อลงมาเยอะกว่าเดิมนะคะ ช่วงนี้ย่อนิดๆหน่อยๆก็โอ้โหเป็น 4,000 จุดเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นตอนนี้มีโอกาสย่อได้ถึงไหน เดี๋ยวไปเช็คใน time frame เล็กกว่านี้นะคะ ช่วงนี้แบบว่ามาเล็งกันที่ time frame H1 กับ H4 โดยเฉพาะเลย ตอนนี้เทรนด์ยังเป็นขาลงอยู่นะคะที่ H4 แต่ว่าสัญญาณเทรนด์ CCI บอกว่าตอนนี้ทั้งแรงซื้อและแรงขายที่ H4 นั้นไม่มีเลยนะคะ ก็คืออาจจะ sideway นะคะ แต่ว่าการ sideway ของเขาอาจจะเป็นกรอบกว้างๆก็ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเช็คที่ H1 ก่อนนะคะ ที่ Time Frame H1 วันนี้นะคะ หลังจากที่ เมื่อเช้าปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงแล้ว มีการลงมาทดสอบ support ย่อยที่ 1520.42 นะคะ แล้วก็ทะลุลงมาเล็กน้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ H1 นะคะ เกิดสัญญาณ Blue Dot เพราะฉะนั้นมันจะเป็นสัญญาณว่า ราคามันจะเริ่มชะลอตัวในการลงแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีโอกาสลงต่ออยู่นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้เทรนยังเป็นขาลงอยู่ แล้วก็เทรนด์ CCI นะคะ ส่งสัญญาณว่าแรงขายนั้นมาค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ แต่แค่พักตัวนะคะ เพราะฉะนั้นราคาก็มีโอกาสปรับตัวลงต่อได้อีกอยู่นะคะ คาดการณ์ให้ก่อนว่ามีโอกาสลงมาได้ถึงตรง 1486.31 ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในเคสที่แรงซื้อ เฮ้ย ขอโทษค่ะ แรงขายมาเยอะกว่านั้นนะคะ มีโอกาสลงมาทดสอบแนว support เดิมที่ 165.44 ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ แรงซื้อนะคะ ทุกๆ time frame ไม่มีเลยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหมือนกับว่าแรงขายเขายังมีโอกาสดูดีมากกว่านั่นเอง แต่ว่าให้ระมัดระวังด้วยนะคะในการตาม หาจังหวะช้อน buy หรือว่าจังหวะเข้า sell นะคะ เพราะว่าไม่ได้การันตีนะว่ามันจะลงถึง แต่ว่ามันแค่มีโอกาสลงถึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้แรงขายที่ H1 ก็เยอะอยู่แต่แค่พักตัวนั่นเองนะคะ ก็มีโอกาสถึงตรงนี้แหละ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ถ้ามันไม่ผ่านแนว support ที่เราเล็งไว้นะคะ ราคาก็มีโอกาสกลับตัวขึ้นไป แล้วอาจจะ sideway อยู่ในกรอบเดิมนะคะ ของเมื่อวานซึ่งเป็นกรอบที่ใหญ่มากเลยนะคะทุกคน ถ้าไม่ผ่านแนว support 1456.44 นะคะ มีโอกาสขึ้นมา ทดสอบ resistance ที่ 1546.16 ได้อีกครั้งเหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้ช่วงตลาดเอเชียกับยุโรปอาจจะวิ่งไม่เยอะมากนะคะ แต่ว่าให้ระวังการเทรดในช่วงตลาดนิวยอร์กนะคะ เพราะว่า ตลาดฟิวเจอร์นะคะ กลับมาติดลบอีกแล้วนะคะ เกรงว่านักลงทุนจะใช้มุกเดิมอีก ยังใช้ได้อยู่นะมุกนั้นอะประมาณนั้นนะคะ ให้ระมัดระวังในการเทรดด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ราคาทองคำค่อนข้างจะผันผวนรุนแรงนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ